วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากรู้ใช่ไหมเจโซตัวจริงเป็นใคร แอดมาค่ะ ทั้ง Facebook และก็ไลน์ไปเรียกพ่อแม่มาแอดด้วย ไปเลย เร็วๆ ไป เอาไปสิ ไปเรียกพ่อแม่มาด้วย เออ อย่าช้า เร็วๆ ฮัลโหล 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 สวัสดี สวัสดี สวีดัสสวัสดีนะครับ สวัสดีกับทุกๆคนด้วย แล้วก็ของ เอฟ ซี เจโซบางบ่อด้วยนะครับ ที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดีนะ อ่ะ ขอได้รับผลบุญกันทุกคน ทุยอ่ะ มาเช้าๆกวดน้ำกันแล้วนะคะอ่ะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับแม่เหมือนเดิมนะโย เจโซบางบ่อนะ อ่ะ คนเดิมเหมือนเดิม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ยูไฟเชียที เฮส เหมือนเดิมนะคะกับสล็อต พี จี พี จี สล็อต อ่ารอบก่อนของเฮียลิสเราไปกันที่ สาวถ้ำกันแล้วใช่ไหม ตอนนี้มันหมดรอบโบแล้วนะคะ ว่ามาหากำไรกันที่อาแปะกันดีกว่าเนาะ เออ มาแบบซื้อฟรีนะคะ ซื้อฟรีเล่นๆขำๆกัน เดี๋ยวมาดูว่าจะทำกำไรได้ไหม มั่นใจมากเหลือเกินว่า จะได้อะไรกลับไปเยอะแยะเลยนะคะอ่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับอีแม่ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องสำรองนะคะ ตอนนี้มีทั้ง วี สอง นะคะ อ่ะ อันนี้คือ วี สอง นะ เจโซบางบอก วี สอง แล้วก็ sub อยู่ที่ตอนนี้ สามห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ วี สาม ตอนนี้มาแล้วนะยู ฝากไปกด sub กันด้วย ช่วยไปกด sub กันหน่อยนะคะ ตอนนี้มี หก คนเองอ่ะ เออ นะ ยังไงฝากกันด้วยนะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว understand กันแล้วก็ไปกันเลย โอเค เราก็มาอยู่กันหน้าเกมของ Caishen อาแปะ Caishen wins กันนะยู มาดอกแรกก็โจหัวสวยๆเลยนะคะ อ่ะ มาวันนี้มาแบบซื้อซื้อฟรีกันสักสองสามครั้งนะ อ๋อเดี๋ยวมาดูกันจะเข้าหรือไม่เข้า ติดใจซื้อฟรีนะครับเมื่อวาน <laughs> ซื้อเข้าทุกดอกเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ พามาสามพัน เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือมันจะลดลง ยังไงลูก โอ้ยได้แค่ดอกโจหัวนะ น้อยเหลือเกินนะโย อะไรวะเนี่ย เงียบจังวะ เออ แม่ มา จัดกันสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ ยังไงลูก ขอสักห้าตัวหกตัว ได้ไหมยังไงยังไงยังไงต้องมาแล้วแหละ เธอต้องมาแล้วแปะยังไง โอ้ยไม่มาเลยอะไรวะ ไอ้สี่ตัวเหมือนเดิมมันจะหมุนให้นานทำไมเสียเวลา อ๋อ ขอแบบหนักๆวันนี้ขอแบบหนักๆจัดไปค่ะ ยังไงลูกเอส ไหนอยู่ อ๋อต่อสิบสองยังไงลูกยังไง อ๋อ สิบสี่ วุสวุสวุส ไหนอยู่ ไปลูกไปบนบนบน สิบไปดิสิบไปดิสิบสิบไปดิ ตั้งต่อค่ะสิบหกยังไง ยังไงโอ้ย what the fuck โอ้ยเปลี่ยน ไม่เข้าอ่ะ <laughs> เอ้ยเปลืองเลยนะคะ ซื้อไปหนึ่งพันเปลืองไปเลยหายวับไปกับตา ไม่น่าโลภเลยกู <laughs> แป๊บหนึ่งเธอ เอ้ยรอบแรกก็ตกแล้วนะคะ ไปลูกเทอร์โบไปยังไง ยังไงอ่ะสิบ แหมสั่นนะ go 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 เอาวายวายเฉย โอ้ยได้น้อยเหลือเกินนะคะ อ๋อ ยังไงอ๋อ อีกนิดลูกเอ้ยสวย ได้อยู่ประทัด ประทัดไม่มานะครับประทัดก็ไม่ได้เนาะ <laughs> โอ้ย โอ้ย scatter สามตัวน่าซื้อนะคะ จัดดิ ให้มันรู้ไป ไปลูกไปไป เอิร์ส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 ยังไงยังไงยังไง อ๋อ อันนี้ถ้าฉันตกดำฉันคิดว่ามีอีกหลายคนก็ตกเหมือนฉันนะเอาดิ มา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  สามสามเข้าตลอดนะล่างสามนะเข้าตลอดเลยนะ ยังไงลูกโอ้ยเหยียดเปียด โอ้ยเมโย ซื้อทำตกสองรอบเลย อะไรคะเนี่ย โอ้ยหัวอุ่นๆเลยนะคะ โอ้ย free spin ที่ฉันปั่นให้มันได้หนึ่งพันอ่ะเออเพื่อจะซื้ออีกรอบนึงอ่ะไม่ยอมมันนี่ดูมัน เออไม่ยอมอ่ะมาดิ ไม่ยอมอ่ะโอ้โหไอ้ฟัก แหม สามรอบดำหมดเลย อะไรอย่างเฮ้ย โอเคเดี๋ยวค่อยมาแก้มือกันใหม่นะคะหัวร้อนแล้วขอไปพักหัวกันก่อนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเดี๋ยวมาเจอกันเกมหน้าเดี๋ยวมาเอาคืนกันอ๋อมันทำฉันเจ็บมากแล้วเจอกันนะคะทุกคน